MG VS HEV ส่วนลดสูงสุด 120,000 บาท สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเมย์ที่ MG Elegance สาขาปทุมธานีนะคะ และด้านหลังเมย์นี้เป็น MG VS HEV รถยนต์ไฮบริด ซึ่งตอนนี้นะคะ ส่วนลดสูงสุด 120,000 บาทค่ะ ข้อเสนอดีๆ แบบนี้ ข้อเสนอเดียวกับ MOTOR EXPO เลยค่ะ หรือลูกค้าจะเลือกดาวน์เริ่มต้นที่ 8%นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ 1.88 นาน 48 เดือนทำให้ตอนนี้นะคะ รุ่น D นะคะ ราคาอยู่ที่ 739,000 บาทค่ะ รุ่น X นะคะ อยู่ที่ 819,000 บาทค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็โทรเข้ามาหาน้องเมย์ได้ที่เบอร์ 0866638148 ค่ะ หรือจะแวะเข้ามาหาน้องเมย์ก็ได้นะคะ ที่ MG Elegance สาขาปทุมธานีค่ะ ข้อเสนอดีๆ แบบนี้ไม่ควรพลาดนะคะ คิดถึงรถยนต์ MG อย่าลืมคิดถึงน้องเมย์นะคะ บ๊ายบายค่ะ